เด้อก็เด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบาย บาย
เนาะเฮามาเฮือนมาฮอดเฮือนพ่อบ้านแล้วเนาะ พ่อบ้านเพิ่นใจดีก็เพิ่นเลี้ยงข้าวเฮาเนาะมื้อนี้เนาะบริจาคแล้วแล้วเพิ่นก็สิเลี้ยงข้าวเฮามาเบิ่งเนาะเพิ่นสิเลี้ยงหยังเฮาเนาะ
เออนี่ก็แม่นเฮือนพ่อบ้านบ้านเพิ่นเด้อ บ้านส่งหน่อยเนาะโอ้เพิ่นเลี้ยงหยังโอ้เพิ่นขายบ่นี่หรือว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮากินโอ้เพิ่นขายบ่ เอออันนี้แม่นเพิ่นขายเพิ่นขายหยัง คักแท้ คักแท้น้องปูน่าเนาะ
ไก่
โอ้เพิ่นขายตีนไก่ ตีนไก่อีหยัง
อูปลาทู
โอ้ ปลาทูปลาทู
ขนมอันนี้อร่อยนะเนี่ย
ฮะอิหยังนี่
ขนมอีสาน
ข้าวต้มเนาะ
ข้าวต้ม เลยไม่ปิ้งเอ็น
อื
ปิ้งเอ็นพอ
ม ใช้ปีกเอ็น โอ้ปีกเอ็นหมู เอ้น้องปูน่าอุ่นไหมหิวหรอบ่
ยืดป่ะ ยืนพักกันเนาะ เนี่ยหนึ่งเขาเนาะหนึ่งเขาไม่ไหม
เออข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ แถวนี้เพิ่นกะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเพิ่นมีรถตอกๆเฮ็ดบ่ท่านผู้ชม เพิ่นมีรถตอกๆด้วยเออๆอันนั้นเด้อันนั้นเมียพ่อบ้านบ่ หวะเออ แล้วน้องเมย์เฮ็ดหยัง น้องเมย์ น้องเมย์เก็บบักหญ้า บักหญ้าติดส่งบ่
แล้ว นี่ออกหลายเติบแล้ว แล้ว
อืม อิ่มบุญแล้วก็มาอิ่มท้องเนาะน้องเมย์เนาะมื้อนี้เนาะอิ่มบุญแล้วก็มาอิ่มตอนเด้อบัดนี้เด้อ เพิ่นสิเฮ็ด เป็ดให้เฮากินเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็ดไก่เพิ่นหลายเนาะ เป็ดไก่หลายโอ้คือมานั่งท่างามแท้ <laughs>
แล้วภารกิจเดี๋ยวเราก็ได้นั่งหลิน
เออ
ไปว่าไปเบิ่งขึ้นขวาเพิ่น
เห็นบ่สายบุญน่ะหน้ามีแต่ผู้หน้าใสๆเห็นบ่
นะมีออร่า
เออหน้ามีออร่า
เว้าแล้วก็ตกเคิน
<laughs> เอ
ไปเบิ่งขึ้นขวาบ่
อ เออคุณแม่มาไปเบิ่งแม่ครัวมา โอ้ สบายดี ขอบใจเด้อ เลี้ยงข้าวเด้อ ขอบใจ หอมแท้เนาะ ก้อย ก้อย ก้อยบ่ ก้อย เฉพาะว่าหอม พู้นน่ะ โอ้ หอมขนาด
ก้อยเป็ดเด้อนี่เด้อ ก้อยเป็ดเด้อนี่เด้อ
ก้อยเป็ด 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 ฮะ ปูนามักตัวนี้บ่ ปิ้ง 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 เออ
หอมๆ เป็ดลาดบ้านเฮา
มีก้อย มีต้ม มีปิ้ง โอ้ ครบชุดเนาะ ใส่ตัวดิบแม่นตัวไหน ใส่
ก้อยสุกก้อยดิบบ่ โอ้ ใส่เลือดบ่
โอ้ มีเลือดแปงนำอีก โอ้ ต้มบ่ ต้มฮ้อนๆ ใส่บักนาวดองเนาะ หอมขนาดเด้อ พู้นน่ะ โอ้ โอ้ ตำบักหุ่ง ปิดมาแต่กกพู้นน่ะ เออ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เลี้ยงข้าวเด้อ เออ ตำบักหุ่ง ตำมะละกอ ตำบักหุ่งแซ่บๆ โลดมื้อนี้ คุยกับปิ้งเป็ดแซ่บๆ โลดนี่ ข้าวเหนียวพู้นน่ะ เข้ากันขนาด เข้ากัน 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 โอ้ เอามาแต่ไฮ่แต่นาบ่ ยามนี้มีกบอยู่บ่ กบหลายบ่ กบหลายเนาะ อันนี้เฮ็ดหยัง ยองสิไข่เฮ็ดหยัง
ลาบเลือดเป็ด
โอ้ เพิ่นเอิ้นหยัง ซั่วเลือดบ่ เพิ่นเอิ้นหยัง เพิ่นเอิ้นซกเล็กเนาะ ท่านผู้ชมเคยกินบ่นี่ ซกเล็กแปลกดีเนาะ บ่ได้แม่นเลือดแปงเด้อ แปลกดีเด้อ แบบนี้เด้อ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดอันนี้ โอ้ เลือด กล้ามเด้อเนาะ กล้ามเด้อ
ให้มันแตกว่านี่
โอ้ กล้ามเด้อก็คั่นให้มันแตกก่อนว่าซั่น แล้วก็มาถอกใส่ซี้นบ่บัดนี้
แม่น
โอ้โห
โอ้ ใส่อันนี้ก่อนบ่
แม่นค่ะ
เออ แบบน้องยาย่าเคยเฮ็ดให้กินแบบนี้นะ กับน้องแมวโพงนี่ น้องแมวโพงเพิ่นเคยเฮ็ดให้กินแบบนี้
แต่บ่ให้มันคาวแฮงเนาะ
แซ่บได๋ น้องปูนาเคยกินน่ะบ่ น้องปูนายังบ่ได้เคยกินเนาะ น้องยาย่ากับน้องแมวโพงได้เฮ็ดให้กินแซ่บได๋ น้องแมวโพงเป็นหัวขวัญ <laughs> นี่เด้อ คนชื่อน้องแมวโพงเด้อ อยู่เมืองโขงเด้อ
เจ้าเฮ็ดแน่หั่น แม่เจ้าหันเฮ็ดแน่หั่น
เอาให้งาน
พี่หัวหน้าพี่เฮ็ดแซ่บเพิ่นว่า
เออ แม่น เออ ข้าแจกด้วย
เด้ เพิ่นเฮ็ดแบบน้องยาย่า ซกเล็ก น้องเมย์ไปเบิ่งแม่ เด้ ลมเย็นดีบ้านเพิ่น
แคมคลองนี่เฮือนอ้ายนี่นะจะอยู่แคมคลอง
แคมของน้ำหยัง
น้ำคลองเนาะ
น้ำเซ่เลย
น้ำเสเนาะ
แคมคลองคือว่าน้ำเชวะ
<laughs> แคมเสเนาะแคมเส เออหาปลาบ่อ้ายไปหาปลาบ่ ปลายังคืนช่วงนี้ ช่วงนี้ปลายังหลาย
โอ้ ถึงว่าเด้อ ปลาจอกปลายังนี่แหละปลาจอกปลาหนูปลาหนังเท่านี้
ปลาจอกปลานางเนาะหลายเนาะช่วงนี้เนาะ <laughs> เออคุณป่าน้องนาโฆษณาเลยเห็นบ่คุณป่า
พาทัวร์เด้อ
คุณป่าคุณแม่คนสวย
คุณป้าก็เป็น FC คือกันคุณป้ากดเลยอยู่
นี่เห็นบ่สายบุญมีแต่ผู้หนาสวยๆเห็นบ่หนาใสขนาดเห็นบ่เออ
หน้าใสอองตอง
คุณป่าน่ะนะโห70 ปีแล้วเนาะ70 ปลายเห็นบ่
70 70
เด้60เขา70เลยเห็นบ่ยังหนาใสตึงด้วยท่านผู้ชมเห็นบ่สวยพุ่นน่ะ
คนมีความสุข
เด้
มีความสุข
เอออิ่มบุญเด้ เด้ผู้นี้แห้งสวย สายบุญเฮามีแต่ผู้สวยๆเห็นบ่ สวย
ดีใจได้มานำน้องดาวอันนี้
ดีใจไปเฮ็ดบุญร่วมกันแห่งที่สวยรวยกว่าเก่าแล้วบัดนี้
สาธุ
เห็นบ่เอื้อยเพิ่นใจบุญสวยเลยเนาะ เอื้อยเห็นยามใดบ่มีวันว่าขี้หลายเนาะสวยเลย
งามเลยเนี่ยสวยเลยตื่นสวย
<laughs> สวยสวยสวย โอ้สองสาวเหลือกโตอย่างใหญ่เลยบัดนี้ เดี๋ยวจะได้จะเด้อ มาวัยรุ่นโต๊ะนี้วัยรุ่น วัยรุ่นมีตำบักหุ่งนะ มีตำบักหุ่ง โอ้วัยรุ่นได้อีงบ่
มามากินข้าวโอ้บ่ได้มี
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดีใจเนาะเพื่อนพ่อบ้านเพิ่นเลี้ยงพ่อบ้านเพิ่นกะใจดีเด้อบ้านสูงหน่อยเนาะ เฮานำเครื่องมาบริจาคให้ประชาชนบ้านเพิ่นเพิ่นกะตอบแทนเลี้ยงเขาเฮาเห็นบ่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่น เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเฮาเห็นบ่ แซ่บๆเด้อเด้อมื้อนี้เด้อ
มาแล้วมากินข้าว
บึ้ง กินแล้ว เอาแล้วตามสบายแล้ว
สิซิมต้มเป็ดใส่ใบมะขาม
โอ้ต้มเป็ดใส่แบบขาม ฮ้อนเด้อน้องปูนาเด้อ
ฮ้อนเนาะ แต่ว่าแซ่บเนาะใส่ใบมะขามออกแบบเปรี้ยวๆหอมๆใบมะขามเด้ น่าบ่ได้กินตอนเนาะกินแต่ใบมะขาม
ปูนายังฟดๆอยู่น้องปูนาเป่าหน่อยเด้อไปลวกปากเด้ โอ้ผักยังนี่ ผักยังนี่เอื้อย
ผักกะโลนผักกะตีบ้านเฮาหมากกะทิน
โอ้อ่อนๆเนาะ
นี่บักพริกนี่เพิ่นไปเด็ดมาให้จากต้นใหม่ๆ
นี่เด็ดต้น
มีแต่ของธรรมศาสตร์เนาะ
นี่เด็ดต้นหน้าบ้าน
โดย
ตอนนี้ก็ได้ค่ะนะ กินเทื่อเดียวเบิด โอ้เดียว แดง แต่สั่น
ปูนา
แล้วมันก็หูว่างเหงานะส่วนเนาะแต่ที่ก่อนมันเป็น
นี่จะแกะ
ไก่ ไก่กุ๊กต้องได้ แล้วมันจะเปิดอ่ะดีมาก
กินเย็นก็ได้
แม่
เวียดนามก็เป็น
ร้านสาวเคยฉีด หนามันหลอก มันฉีดก็เห็น
บ่ว่าที่บ้านเลย
นี่นะแกใส่
โอ้ยนะ
จำไม่ได้ นานรอ
เป็นเล็ก
นั่งรถนั่งรถแม่นั่งรถนั่งรถ